ก่อนใช่ไหมพี่
ต้องคัดเนื้อไว้ก่อน
คัดเนื้อก่อน
เนื้อก็จะอยู่ที่ประมาณแถวครึ่ง อย่า มันน่ากินหน่อย
อ่า ไม่แข็งมากใช่ไหมพี่แล้วก็ไม่นิ่มมากนะ
นุ่มเลยเนื้อนุ่มเลย
เนื้อนุ่มๆครับ
ที่กลางนิ่มเลยแหละ
ครับ อ่า มันต้องใช้ความชำนาญพอสมควรเหมือนกันนะครับ นี่ครับ โอ้เหมือนง่ายเลยนี่ครับสวยงามมาก มะพร้าวถอดเสื้อ
โอ้ลืมไป500 กรัม
อืม
น้ำก็ประมาณแบบนี้แหละ
ครับ อืม ว้าวดูครับ ดูคนชำนาญทำว่าเหมือนมันง่ายนะพี่นะ ถ้าเราไปทำเองคงไม่ได้นะผมว่า <laughs> ออกมาเรียนหลายคนแล้วไม่รอดใช่ไหมครับ พี่รับสอนด้วยเหรอครับหรือว่า
สอนก็จะมานะสอนหมดเลยครับ
เหรอครับอ๋อ
คือสอนตรงนี้ก็ทำได้หมดแต่ส่วนมากจะไปยอมกันตรงนี้ว่า ตอนลอกเปลือก
เหรอครับอ๋อ ดูครับนี่ น่าทานมากครับ
จะไปยอมตอนลอกเปลือก
โอ้ใสๆเลย แล้วเนื้อนุ่มมากนะวันนั้นผมชิมแล้วโอ้ติดใจเลยเนื้อนุ่มน้ำหอมมากนี่ นี่ใครสนใจมาได้นะครับร้านนี้นะครับมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนะครับมะพร้าวถอดเสื้อนี่อยู่ตรงหน้า Sky Soccer เลยนะครับ ข้างๆกับทางเข้ารังสิตนครนายก56ครับเข้าวัดจันทรสุขนะฮะ